ถึงแม้ว่าทักษิณชินวัตรบินไปต่างประเทศแล้วเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ดูไบเนี่ย ใจของคุณทักษิณยังคงต้องมีการต่อสู้เพื่อที่จะได้มาซึ่งอำนาจในการที่จะต้องปกป้องคนของตัวเอง ตอนนี้ปัญหาใหญ่ของคุณทักษิณเนี่ยไม่ใช่ไอ้น้องสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรกลับมาประเทศไทยไม่ได้ แต่ปัญหาใหญ่ก็คือว่าลูกสาวอันเป็นที่รักเนี่ยแพทองธารชินวัตรเนี่ยที่ตัวเองปั้นแล้วก็อุ้มมาเป็นนายก แล้วก็ตัวเองนะฮะทำให้สถานการณ์ประเทศสถานการณ์อำนาจของตัวเองเนี่ย ทำให้ลูกเนี่ยต้องตกมาอยู่ในบ่วงของกฎหมาย และไม่ใช่ว่ารอดในเรื่องของ 5-4 5-4 ของศาลรัฐธรรมนูญ แล้วก็ไม่รอด 6-3 ของศาลรัฐธรรมนูญในเรื่องของจริยธรรม แต่มันมีคดีความที่เกี่ยวข้องกับอาญาอยู่ที่ปปช.ดังนั้นเองเนี่ยถึงแม้ว่าอุ๊งอิ๊ง หลุดจากเก้าอี้นายกรัฐมนตรีไปแล้วเนี่ย ชะตากรรมของอุ๊งอิ๊งเนี่ย จะเหมือนกับผู้พ่อและก็น้า ดังนั้นเอง เราอย่าคิดว่าทักษิณชินวัตรจะยอมแพ้แค่นี้นะครับ ทักษิณยังคงมีภารกิจสำคัญก็คือจะทำอย่างไรให้ลูกสาวและน้องสาวหลุดจากบ่วงของกฎหมาย เหมือนกับที่ตัวเองทำเนี่ยทุ่มทุกอย่างนะครับ ทุ่มแม้แต่ผลประโยชน์เงินทองแล้วก็ในเรื่องของการต่อรองอำนาจ ทักษิณชินวัตรณเวลานี้เนี่ยก่อนที่จะบินออกจากไปจากประเทศไทยเนี่ย มีข้อตกลงกับธุรกิจนักธุรกิจรายใหญ่ มีการเทคโอเวอร์ในเรื่องของธุรกิจอำนาจในพรรคเพื่อไทย แล้วก็มีการพูดจากันว่าถ้าตัวเอง ไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวทางการเมืองแล้วเนี่ย แบบสงบเสงี่ยมเจียมตัวแล้วเนี่ย ช่วยอะไรเขาบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของคดีความ ของตัวเอง น้องและก็ลูกได้ไหม นั่นหมายความว่าสถานการณ์ทางการเมืองในเรื่องของอำนาจ ที่เราจะต้องรักษาเอาไว้ในเรื่องของการเจรจาผลประโยชน์ทางการเมืองของตระกูลชินวัตรโดยทักษิณชินวัตรนั้นเนี่ย เราก็คงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดกันต่อไปครับพี่น้องครับ